หญิง
โอ้โหเคาะดังด้วยเว้ย
เมาไหมคะ
ดวงแก้วเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิดวงแก้ว
พอแล้วอย่าให้
เคาะไว้ นี่เท่าไหร่
ไอ้น่าเกลียด
น้องหญิงไม่ไม่ได้สายันนะอี
ดวงแก้วโอ้โหมันจะ
นั่นน่ะเท่าไหร่
ที่ไม่พูดใคร แกเองเนี่ยสุรินา ไอ้โจรเจ้าแผ่นดิน ที่แกกำลังเป็นคน แม่แกลอบลงมาชนเสด็จพี่ฉัน อ๋อคุณจะโกรธนะสิ ที่ฉันเอาแส้มาฟาดหน้าแกวันนั้น มันยังน้อยเกินไป ถ้าฉันรู้ ไม่ใช่หนักยิ่งกว่านี้ นี่แม่ตายไปแล้ว ยังรอยหน้าอยู่ได้ มาอยู่ในซ่องโจร ซ่องสุมพวกโจร นี่จะคิดก่อการกบฏใช่ไหม ขอให้แกรู้ไว้ซะด้วย ชาตินี้ทั้งชาติ แม้แต่ที่ซุกหัวนอนถ้าเจ้าพี่พมาทักรู้ แกจะไม่มีหัวอยู่บนโต๊ะของแกต่อไปไอ้คนแล้ว
ลูก
ลูกสุริยาโล เอาไว้ติดชุดที่มาที่นี่พวกแกจะต้องตายหมดทั้งช่อง
โอ้โห
ลูกสุริยา
อย่านึกถึงไอ้ลูกสุริยาอีกเว้ย
จะอยู่ที่ไหน
ลูกพี่
ทำไมวะ
เมื่อเขาไปบอกกับลุงสุริยา
ทำไมอ่ะ
นายก็ไปบอกยิ่งยงยอดบัวงาม
เออไอ้นี่
เอามางานศพพ่อไม่ได้ควาย
มันคนละเรื่องแล้วนี่ลูกสุริยาราชวรสผู้บ้านเขา
แกปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะปล่อยนะ
องค์หญิงลุงทิพย์จำไว้ด้วย ที่รอยหน้าของฉันเป็นแผลเพราะแส้มา วันนี้เจอก็ดีแล้ว อัศวินนา จะแก้แค้นให้ตายสมใจ
โอ้
แม่ก็เอาติดมือซะด้วย
จงดูหน้า
มีเรื่อง
ให้ชัดๆ
มันจะโกรธ
มีเรื่องเลยแล้ว
ตัวแล้วน้องหญิง
เราคือ เจ้าอัศวินนา ที่หน้าเป็นแผล เพราะแต่มา เธอทำให้หน้า เป็นแผล
นี่คือเจ้าอัศวินนา
ใช่
มึงความช้าเสียงจนชิน มาเป็นโจรปล้นแผ่นดิน มาหากินแบบแย่ๆ
แม่สาวกู
ไม่ต้องโกรธ
ลุงทิพย์ วันนี้ ต้องบีบบังคับ
หนูไม่ทำ
ทำไม
โอ้
ใจเหมือนใจพ่อเลย
นี่เขาบีบอะไรเนี่ย
จะขอจูบขอจับ ทำเธอให้ยับ ให้แย่
เอาล้มล้มเอาหัวทิ่มแล้วเอาเอาความดัน
มาเมื่อวานนี้นะนี่แย่กว่ากูอีกนะ
ตายแล้ว ลุกไปคะลุกไปคะอ้าว
ว่าไอ้แว็กไปทางไหนวะ
อ้าว คิดถึงลูกวันหลังไม่ต้องรับงานนะคะอยู่กับลูก
นี่เจ้ามันทำผิดระบบ อย่างนี้ต้องตบ
โอ้โห
ที
ดังเพี้ยนเลย
เฮ้ยตบจริงเลยเนี่ยฮะ
ฮะ
จริงวะไอ้นั่นของมันจริง
จุกตบจริงเลยไง
ไม่ได้นะเนี่ย
จุกจริงจุกจริง
หมดแล้ว
เอาแล้วแม่เสียเลย
อ๋อโอ้โห
โอ้ยตบตบแล้วไม่ใช่ตูดโอ้โหนุ่นนุ่นนุ่น
แม้ได้จูบ ทีที
อ้าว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วดีนะกูใส่เป็นเพิร์ดมา
ปิดประโอ้ยปิดประตูหน้าวัดให้สนิท
เกี่ยวอะไร เอา
เอาเคาะอีกแล้วเคาะอีกแล้ว
โดนอีกแล้วไอ้เอ็มก็โดนอีกแล้ว
นี่เท่าไหร่
เอาไหม จูบทีทีเอาไหม แม้พอได้จูบ ทีที มันคงจะดีแน่ๆ
เฮ้ยมันอยู่ นอกระบบ อย่างนี้ต้องตบไปบ่อย
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
โอ้ยตายแล้ว เอาเอาสิ
บอกไปตามพี่เลย
โอ้โหนี่ตบจริงเนี่ยไม่เข็ดเนี่ย
ดาบรบ
มึงไปถามไอ้คนที่บ้านกูสิ
ทำไม
มันโดนนี่วันนี้
ด่าแล้วไปไหนไปไหนไปไหนอย่าหนีดิอย่าหนีอย่าหนี
เฮ้ยเฮ้ยอีพวก
กูไม่ได้หนีแล้วตั้งหลัก
เฮ้ยอีพวกของมัน
เอามา เฮ้ยเข้ามุมแล้วเข้ามุมแล้วแม่โอ้โหนี่คนนี้เยอะเลยแม่แม่เชียร์ข้างไหนเนี่ยแม่เชียร์ใครระหว่างดวงแก้วกับพิเชษแม่เชียร์ใครแม่แม่เชียร์ใคร
แม่เชียร์ใคร
ไม่ต้องกลัวเลยแม่เชียร์ใครเนี่ย
แม่
โอ้โหเงียบหมดเลย
เขาก็ต้องเชียร์ดวงแก้วมาสิ
ถ้าแม่เชียร์ดวงแก้วนะไม่เชียร์พี่เชษนะเดี๋ยวผมจะเก็บเก้าอี้ให้หมด ไม่ต้องนั่ง
มึงเป็นมรรคนายก
ไม่ต้องหาพวกนะ มึงดูนะไม่รู้จะกลัวอะไรจะบอก
จะขอจูบ ไม่ปล่อย
เอาเอาเอาแล้วตากล้องอยู่ตรงนั้นด้วยเอาเอาซองใหญ่โอ้โห
แม่
เอาเอาเอา
โอ้ยดวงแก้ว
เนี่ย
ดูสินะนู่นนั่นไม่หลบด้วยนะ
เอาไม่ลงด้วยท้าทายเดี๋ยวไปลงเน็ตเอามือมือ
ดวงดวงแก้วนี่เท่าไรเป็นของกูเป็นของโจรอีกแล้ว
เฮ้ยเป็นของกูแน่เว้ยคืนนี้เว้ย
โจรอีกแล้ว
เอามือมือ
แม้มันอร่อย แท้ๆ
โอ้เอาไอ้นี่ไหม ยาลมตาฤาษีตรงฮี
หัวใจ นับวันสั่น
อุ้ยอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้ว
เอาหยิบผีเข้าไง
อุ้ยสั่นสั่น
ของก็ คนถูก ก็ ใจ
พี่น้องถ้างานหน้าพี่เทพไม่ได้มา โดนไล่ออก ไปแล้ว
ใช้เยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยใช้เยอะ
ไปนู่นเลยไปวัดสวนแก้วนู่น ดวงแก้วเท่าไร
โอ้โห
อย่าดวงแก้วกินยาลมตาฤาษีตรงนี้ไหม
อ่านแกเคลียร์กับฉันก่อน
ฮะ
แกจะพานางเอกดวงแก้วไปวัดสวนแก้วทำไม
จะพาไป
แกก็รู้อยู่
ไปหาหลวงพ่อ
ว่าที่วัดนั้นน่ะ
ไปหาหลวงพ่อภาพยนตร์
พระพยอม ก็รู้อยู่ว่าตกของที่นั่นมันก็มีแต่ของเก่า เอาเอาของเก่าไปไว้ของเก่านี่
พี่เชษพี่เชษอีกทีนี้อีกทีนี้
จะพาไปไหน
พ่อแม่พี่น้องอยากดู
โคตรรำคาญเลย ทำไม ทำไม เออ
ต่อย
จ้า
ต่อย
จ้าจริงแน่จริงดิแน่จริงเลยมาเลย
มา มาใหม่เลย มา เชียร์ พี่เชษระวังตัวดวงแก้ว นี่อีท่านี่เรียกว่าอีท่าพี่เชษแบกของ พี่เชษ แบกของ